หยุดทำ3สิ่งนี้ก่อนชีวิตพังนะคะ ข้อ1ค่ะ ก็คือ มีแต่พลังงานออกแต่ไม่มีพลังงานดีเข้ามาเลย วันๆเนี่ยมีแต่เหนื่อยกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เต็มไปหมด แต่ไม่มีพลังงานดีๆเข้ามาเลย คุณไม่ได้อ่านหนังสือเพิ่มเลย คุณไม่ได้ดูอะไรดีๆเพิ่มเลย คุณไม่ได้ฟังความคิดเชิงบวกเพิ่มเลย คุณไม่ได้พัฒนาตัวเองเพิ่มเลย แบบนั้นไม่เอาค่ะ ชีวิตพังแน่นอน ข้อ2ค่ะ ฝากความสุขไว้กับคนอื่น สิ่งนี้สำคัญมากเลยนะ คุณมีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของตัวเองค่ะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรจะทำอะไรกับคุณก็แล้วแต่ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปควบคุมปากเขา แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะควบคุมตัวเองค่ะ คุณอย่าฝากความสุขของตัวเองไว้กับคนอื่นนะ แบบนั้นเนี่ยต่อให้ตายคุณก็ไม่มีวันมีความสุขค่ะ คุณจะต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุข มองหาสิ่งดีๆ ฟังสิ่งดีๆ คิดสิ่งดีๆ พูดสิ่งดีๆค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น โอเคไหมคะ และข้อ3เนี่ยคะ ยึดติดกับอดีต เครียดแค้นสะสมออกจากอดีตไม่ได้ นาตาชาเห็นมามากมายแล้วนะคะ คนที่เครียดแค้นสะสมออกจากอดีตไม่ได้ อดีต ใครเคยทำให้เขาเจ็บปวดมาเนี่ย เขาออกจากมันไม่ได้ เขาออกจากมันไม่ได้ เขา move on จากอดีตไม่ได้ เขายังเก็บ เขายังแค้น เขายังสะสม สุดท้ายตัวเขาเองค่ะ ที่หนัก ตัวเขาเองค่ะ ที่ไปต่อไม่ได้ โอเคไหม คนที่เขาทำคุณให้เจ็บเนี่ย ชีวิตเขาเนี่ย มันดีไปแล้ว ชีวิตเขาคือเขาใช้ชีวิตของตัวเอง โดยเขาลืมคุณไปตั้งนานแล้ว แต่คุณเนี่ย ยังยึดติดอยู่กับอดีต ยังปล่อยตัวเองให้ออกจากอดีตไม่ได้ ยังมีโซ่ตรวนทางความคิดของตัวเองอยู่ จงออกจากอดีตให้ได้นะคะ ถ้าหากว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น จงออกจากโซ่ตรวนในอดีตให้ได้ เกลียดแค้นใครก็ให้อภัย ใจคุณจะเบาลงและคุณจะ move on ไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขค่ะ และถ้าเอาคุณทำตาม3ข้อนี้นะคะ นาตาชามั่นใจเลยว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างมากมายมหาศาลแน่นอนค่ะ